นั่งในท่าสบายค่ะ หงายฝ่ามือทั้งสองข้าง วางไว้ที่หน้าตัก สูดลมหายใจเข้า ลึก ยาว ช้า แล้วผ่อนออกทางปาก สักสองรอบก่อน รอบที่สองของการหายใจออก นับเป็นจุดเริ่มต้น ของการทำลมหายใจปราณ ให้พวกเรา หายใจปราณ5 รอบ เริ่มค่ะ หายใจเข้าพร้อมกับแสงสว่างได้ยิ่งดีนะคะ ถ้าใครหายใจปราณ88แบบละเอียดได้ให้หายใจปราณ88แบบละเอียดถ้าใครยังทำไม่เป็นก็หายใจปราณธรรมดาหรือถ้าไม่เป็นก็หายใจ88ก็ได้ ทำช้าๆด้วยสติทุกลมหายใจ ดึงพลังงานนะคะ ส่วนเกิน ธาตุเกินต่างๆให้อยู่ในสภาวะสมดุล มากที่สุดค่ะ ปรับองศาของเราให้อยู่ในสภาวะที่พร้อม ที่จะรับพลังงาน ในประตูมิติ7 เดือน 7นี้นะคะ ทำให้ครบ5รอบลมหายใจ ตอนนี้เรากำลัง เข้าสู่โหมดการทำสมาธิ รับพลังงานในประตูมิติ7 เดือน 7นี้นะคะ ท่านใดทำครบ5รอบลมหายใจแล้วก็น้อมมือคาบ้า และสนามพลัง คลุมกายเลยค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่ เมื่อพวกเรานะคะหายใจปราณครบ5รอบลมหายใจแล้วก็มีมาคาบ้ามีสนามพลังแล้ว ให้เราโน้มจักรวาลมาที่จักระที่4ค่ะ เคลื่อนจักรวาลลงมาที่จักระที่หนึ่ง หมุนจักรวาล ตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่สอง หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่สาม หมุนพลังงาน จักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่สี่ หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่ห้า หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่หก หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่เจ็ด หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เมื่อพลังงานปั่นหมุนเต็มรอบพลังงานจะพุ่งทะลุกลางศีรษะขึ้นสู่จักรวาล เมื่อสัมผัสกับพลังงานพระผู้สร้างแห่งจักรวาลเบื้องบนท่านจะเปลี่ยนกลับเป็นพลังงานแสงขาวเพชรอันบริสุทธิ์ลงมาคลีนให้กับเรานะคะลงมาที่จักระที่7 6 5 4 3 2 1ปล่อยพลังงานทั้งหมดทะลุลงสู่แกนกลางโลกค่ะ เมื่อสัมผัสกับพลังงานแม่ไก่อาที่แกนกลางโลกแม่ไก่อาก็จะฟอกกลับเป็นพลังงานดีกับเราเป็นพลังงานแสงสีทองขึ้นมาที่จักระที่1 2 3 4 5 6 7ปล่อยพลังงานทั้งหมดขึ้นไปเชื่อมต่อกับจักรวาลอีกครั้งค่ะ พลังงานบริสุทธิ์ของโลกและจักรวาลรวมตัวกันจะไหลลงมาเป็นน้ำตกพลังงานแสงขาวเพชรจากจักรวาลรวมตัวกับพลังงานในประตูมิติ7 เดือน 7นี้นะคะเชื่อมโยงลงมาที่จักระที่7ของเรา ลงมาที่6 5และสถิตที่จักระที่4ค่ะ น้ำตกพลังงานในประตูมิติ7 เดือน 7นี้ ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ให้เราน้อมวิหารแก้วศักดิ์สิทธิ์พีระมิดนะคะในจักระที่4ของเรา แสงสว่างที่ลงมานะคะ จะชำระล้างสิ่งที่ตกค้างภายใน เวลาที่จักระที่สี่ของเราขยายตัวออกนะคะ แสงสว่างนี้ขยายตัวออก ขยายโดยละเอียด ฟอกชำระนะคะ ในทุกอนุธาตุอนุเซลล์ การที่เรามีสามเหลี่ยมแห่งแสงตรงนี้ ทำให้พลังงานของเราเสถียรมากขึ้นนะคะ ชำระล้างในทุกจักระ ในทุกๆอวัยวะ ขยายแสงสว่างออกไปให้ละเอียด ใครมีปัญหาสุขภาพตรงไหนที่ต้องการชำระ ก็โน้มพลังงานนะคะ เข้าไปเคลียร์ตรงบริเวณนั้นนานหน่อย น้ำตกพลังงานนะคะ แห่งประตูมิติ7 เดือน 7ก็ยังไหลต่อเนื่องมาเรื่อยๆให้แสงสว่างเข้าไปนะคะ เรากำลังเข้าสู่โหมดของระบบแห่งแสง ทำตัวเป็นภาชนะ ในช่องทางแห่งแสงนะคะ ภาชนะที่มีความบริสุทธิ์ ในทุกๆครั้งที่เราทำพลังงาน เราไม่ได้ใช้พลังงาน แห่งอัตตาตัวตนเรา เราจะไม่ใช้ของตัวเอง เพราะเราคือพลังงานเดียวกันกับพระผู้สร้าง เราคือยูนิตหนึ่งของพระผู้สร้างแห่งจักรวาล แม้จะเป็นเพียงละอองเล็กๆ ก็ตาม ด้วยความเมตตาแห่งพระผู้สร้าง พระองค์ได้ส่งมอบพลังงานนี้ให้กับเรา เราจึงเป็นช่องทางแห่งแสง จึงเป็นภาชนะที่รองรับพลังงานบริสุทธิ์นี้ เราจงมีความบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพลังงานที่ส่งมาให้กับเรา ลีล้างให้บริสุทธิ์นะคะ และพลังงานที่ลงมาก็จะเป็นพลังงานที่เราเชื่อมต่อได้ละเอียด เราต้องปรับพลังงานตัวเองให้สมดุลก่อน จึงจะเข้าถึงการเชื่อมโยงของพลังงานในประตูมิตินี้ สัมผัสพลังงานแห่งพระผู้สร้างได้อย่างชัดเจน ในการนี้นะคะ ทั้ง Higher Self ครูครูบาอาจารย์ Archangel ต่างๆ ก็เข้ามา support เรา เราจะชัดเจนว่า เราเป็นใคร ลงมาทำอะไร ที่โลกนี้ หลายท่านนะคะ อาจจะยัง สงสัยว่า เรามาที่นี่เพื่ออะไร ในฐานะ ที่เราเป็น สมาชิกแห่งแสงสว่าง เรามาที่นี่เพื่อฟื้นฟูความถี่ มาเพื่อฟื้นฟูความทรงจำ ความทรงจำโบราณต่างๆที่เราเคยผ่านมาในหลากหลายชีวิต จะเข้ามาคอนเน็กกับเรา ขอแค่เปิดใจ เรามาที่นี่ เพื่อพิชิตความกลัวของตัวเอง อะไรที่ยังทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวนะคะชำระล้างด้วยแสงสว่าง ด้วยพลังงานแห่งพระผู้สร้างนี้ คลีนล้างให้หมดจดนะคะ แล้วกลับเข้ามาใน center ของจักระที่สี่อยู่ในสามเหลี่ยมแห่งแสงของเรา เมื่อแสงสว่างของเราคงตัวแล้วนะคะ เราได้แสดง ให้เห็นว่า ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกลัว เมื่อเราเปิดไฟนะคะ เรากลัวเพราะเราไม่รู้เมื่อเราเปิดไฟ เมื่อเรามีแสงสว่างเราจะมองเห็นเราจะเข้าใจ นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคน ได้แสดง ให้ทุกคนในโลกเห็นว่า ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไร การเปลี่ยนแปลงความถี่นะคะ คือการที่เราปรับสมดุลให้แสงสว่างเข้ามาชำระล้างภายใน หลายท่านอาจจะรู้สึกหน่วงหน่วงหนักๆจักระที่สี่หรือจักระตาที่สามได้ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ชำระล้างสิ่งที่ไม่ใช้ออกไปให้หมด ยิ่งดาวน์โหลดข้อมูลมากเท่าไหร่ เราก็จะ เชื่อมโยงกับจักรวาลได้มากขึ้นเท่านั้น เรากำลังปรับนะคะ ปรับตัวเองให้เข้ากับ ความทรงจำ ความทรงจำเดิม เราไม่ได้ความจำเสื่อมแล้ว เราปรับรหัสความทรงจำให้ชัดเจนขึ้น เราไม่ได้มาเปลี่ยนความเชื่อใดๆเหล่านี้นะคะความเชื่อต่างๆไม่ใช่ภารกิจ แค่เราต้องเข้าสู่ระบบ แห่งแสง และทำหน้าที่เป็นภาชนะแห่งแสง แสงจากจักรวาลแสงจาก พระอาทิตย์นะคะ ที่เข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เรา ตอบสนอง ต่อภารกิจได้มากยิ่งขึ้น เราจะจดจำตัวเองได้ว่ามาที่โลกนี้ทำไม มาปรับความถี่ให้สูงขึ้นนะคะ และทำให้มันเสถียร อย่างคงที่ จัดระเบียบ ปรับสมดุลเส้นสาย DNA ของเรา ในร่างกาย แสงสว่างที่ลงมานะคะ ก็จะลงมาอย่างต่อเนื่อง ขอแค่เปิดใจนะคะกำลังปรับ DNA ในระบบร่างกายของเราให้ตรงกับพิมพ์เขียวเดิมที่เราเคยเป็นเมื่อครั้งที่เรา ออกมาจากพระผู้สร้างนะคะ เราคือละอองหนึ่ง ของพระองค์ โน้มแสงสว่างลงมาเรื่อยๆ พลังงานในประตูมิติ7 เดือน 7นี้เป็นพลังงานแห่งพระเจ้าเป็นพลังงานแห่งพระผู้สร้างที่สตรองมากในอีกประตูมิติหนึ่งนะคะที่สำคัญด้วย ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นที่ร่างกาย อารมณ์จิตใจนะคะของเรา ในความถี่ที่เรากำลังปรับจูนอยู่ณเวลานี้ จะส่งผลดี ต่อคนรอบข้างในทุกที่ที่เราไป นั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณเวลานี้ และพลังงานดีๆเหล่านี้จะเป็นการ support ให้กับแม่ไกอานะคะ ในการเลื่อนระดับด้วย ในภารกิจ ที่ทำให้เรา ปรับความถี่นี้ ในภารกิจที่เรา มาฟื้นฟู ความถี่ของเรานี้ เพื่อความทรงจำที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ขอถือโอกาสนะคะ ในวันที่ประตูมิติ 7 เดือน 7 2025 นี้ ได้เปิดขึ้น โน้มความทรงจำโบราณเก่าๆนะคะที่ครั้งที่เราเคยอยู่ในมิติที่สูงกว่าโน้มเข้ามานะคะเปิดใจพร้อมที่จะคอนเนคกับพลังงานตรงนี้ โน้มพลังงานตรงนี้เข้ามา ให้เต็มจักระหัวใจของเราและขยายออกนะคะในระบบแห่งแสงของเรา ให้ชัดเจนให้อยู่ในความถี่ที่เสถียรให้เราทำพลังงานตรงนี้สักประมาณ5 นาทีค่ะ เมื่อความถี่ของเรา อยู่ในสภาวะที่ สมดุลมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ให้เรา โน้มสิ่งที่เราปรารถนา เป็นคำอธิษฐาน ภายในสามเหลี่ยมแห่งแสง ในจักระหัวใจ โดยการเชื่อมโยงพลังงาน จากประตูมิติ7 เดือน 7นี้ ประตูมิติ ด้านจิตวิญญาณอันทรงพลังในครั้งนี้ โน้มอธิษฐาน สิ่งที่ปรารถนา อาจจะเป็นในด้านจิตวิญญาณหรือสิ่งที่เรามุ่งมั่นอย่างชัดเจนในช่วงนี้ โน้มเข้ามาในจักระหัวใจ ในสามเหลี่ยมแห่งแสงของเรา ประทับ แสงสว่าง แห่งพลังงานประตูมิติ7 เดือน 7นี้ เข้าไปในสิ่งที่เราอธิษฐาน จนแสงสว่างปรากฏอย่างชัดเจนในสิ่งที่เราอธิษฐานนั้น ค่อยๆทำความรู้สึกตัวนะคะ สูดลมหายใจเข้า ลึก ยาวช้า แล้วค่อยๆผ่อนออกทางปาก สักสองรอบ เดี๋ยวเรามาแผ่เมตตากันนะคะ น้อมจิตอธิษฐานตามในใจ ข้าพเจ้า ขอขอบคุณพระผู้สร้างแห่งจักรวาล พระแม่ไกอา เหล่าคุรุครูบาอาจารย์รูปธรรมแห่งแสงสว่างทั่วทุกมิติในจักรวาล และ Higher Self ของข้าพเจ้า ที่ช่วย support พลังงานในประตูมิติ7 เดือน 7ในครั้งนี้ และขอขอบคุณ ร่างกายนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงพลังงานในเช้าวันนี้ ขอตอบแทนด้วยการมอบความรักและแสงสว่างให้กับทุกๆสรรพชีวิต สรรพวิญญาณทุกรูปทุกนามทุกดวงจิต ขอให้พวกท่านทั้งหลายมีความสุข ขยายพลังงานความสุขความรักที่เป็นแสงสว่างออกจากจักระหัวใจของเรานะคะ ขยายออกให้สว่างไสวในทุกอณูธาตุอณูเซลล์และขยายออกให้สว่างไสว ทั้งสนามพลังค่ะ ขยายออกให้เต็มห้องที่เราอยู่ตอนนี้ ขยายไปให้ทั่วบ้านที่เราอยู่อาศัย และขยายออกทุกทิศทางค่ะ ขยายออกให้เต็มโลกใบนี้ ไปให้สุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาลไร้ขอบเขต ทุกกาแล็กซี่ เราล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง การเชื่อมโยงพลังงานในครั้งนี้ เท่ากับเราได้ส่งลิงก์การเชื่อมโยงกับพลังงานที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ ก็จะเข้ามา เกื้อกูลเรา ให้ประสบความสำเร็จ ทั้งในด้านจิตวิญญาณและในสิ่งที่เราปรารถนา น้อมจิตของเรากลับเข้ามาที่ร่างกายค่ะ ช้าๆสูดลมหายใจเข้า ลึก ยาวช้า แล้วค่อยๆผ่อนออกทางปาก สักสองรอบ แล้วเราค่อยๆลืมตา นะคะ วันนี้ในการใช้ชีวิตนะคะก็ปรับสมดุลในการเชื่อมต่อกับแม่ไก่อากับธรรมชาติให้ดีนะคะต่อสายดินถ้าเป็นไปได้นะคะเท้าสัมผัสพื้นนะคะมีโอกาสก็ให้ทำสัมผัสต้นไม้อยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะแสงอาทิตย์ออกไป รับแสงอาทิตย์กันด้วยวันนี้จะมีพลังเจิดจ้ามากจริงๆเป็นพลังงานที่เรียนตั้งแต่เมื่อวานแหละนะคะเราจะเชื่อมโยงพลังงานนี้เพื่อปรับความถี่ให้สมดุลอยู่ในความเสถียรแล้วก็ให้มีชีวิตที่ แตกต่างจากเมื่อวานอย่างชัดเจนนะคะขอให้เราเข้าสู่โหมดของความทรงจำ ที่จำได้ว่า เราคือใครและปรับความถี่ตรงนี้ เพื่อสมดุลในเรื่องของภารกิจที่เราตั้งใจมาทำในการฟื้นฟูความถี่ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็ มีความสำเร็จในประตูมิติ7 เดือน 7นี้อย่างเต็มที่ทุกท่านเลยนะคะ